มือใหม่ผูกเบ็ดตูดแบนให้สายเข้าไปอยู่ในเกลียวแบบนี้ ทั้งสาย พี อี และสาย เอ็น ให้ทำแบบนี้นะครับ ให้เราโค้งสายมาประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรแล้วโค้งทาบกับตัวเบ็ดของเราแบบนี้ จากนั้นให้เราพันแบบนี้นะครับ แล้วให้เราพันทับตรงที่เราพันไปรอบแรกเมื่อสักครู่นี้นะครับ พันทับปมเกลียวตรงนั้นไป จากนั้นให้เราเอามือของเราหยิบฝั่งนี้ไว้ จากนั้นให้เราพันปลายสายของเราไป เจ็ดถึงสิบ รอบนะครับ เจ็ดรอบขึ้นไป พันแบบนี้ จากนั้นเราก็นำปลายสายของเรามาสอดใส่โค้งตรงนี้ จากนั้นเราก็บีบไว้ก่อน แล้วเราก็ดึงทางท้ายเบ็ดก่อนนะครับ แล้วก็ดึงแยกออกจากกัน รัดเข้าให้แน่น แล้วก็ลูดมาอยู่ตรงปลายห่วงเบ็ด แล้วเราก็ตัดสายของเรา ส่วนสาย พี อี ทำง่ายนะครับ เมื่อสอดแล้วเราก็ดึงเข้าแบบนี้ ก็ลูดมา แล้วเราก็ให้สาย พี อี ของเรานะครับ อยู่ตรงด้านหน้าของเบ็ดแบบนี้